สวัสดีค่ะ พบกันกับแอนอีกแล้วนะคะ กับเจ้าของเพจโบต้าพีเคล็ดลับฉบับแม่ลูกสองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แอนก็จะมาทำคลิปตอบคำถามนี้กันเลยค่ะ กับคำถามที่ว่าทานโปรตีนโบต้าพีหลังออกกำลังกายได้ไหมสำหรับวันนี้คลิปนี้มีคำตอบนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังคำตอบเนี่ยอย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆในการทานโบต้าพีด้วยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอนก็จะมาตอบคำถามที่ว่าทานโปรตีนโบต้าพีเนี่ยทานหลังออกกำลังกายได้ไหมนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่แอนจะไปตอบคำถามนี้นะคะ แอนก็ได้ไปค้นคว้าบทความหนึ่งที่เป็นบทความที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ซึ่งเป็นบทความที่เขาได้กล่าวไว้ว่าทานโปรตีนในช่วงเวลาไหนเนี่ยที่จะทำให้กล้ามเนื้อมาเร็วที่สุด โดยเขาได้ค้นค้นคว้านะคะจากงานวิจัยของประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด แล้วนะคะ ได้ทำการศึกษาว่าการทานโปรตีนนะคะ เวลาไหนที่จะทำให้เพิ่มกล้ามเนื้อในการจากการออกกำลังที่สุดนะคะ ในโดยเขาได้ลองกับนักศึกษาชายแบ่งออกเป็นทั้งหมด สอง กลุ่มด้วยกันนะคะ โดยที่กลุ่มแรกเขาให้นักศึกษาชายทานโปรตีนก่อนออกกำลังกาย และกลุ่มที่สองก็คือให้ทานโปรตีนหลังออกกำลังกายนะคะ โดยเขาได้ติดตามผลเป็นระยะเวลาทั้งหมด สิบ สัปดาห์ด้วยกันนะคะ โดยผลที่ออกมาก็คือ เขาพบว่าการออกกำลังกายแบบ weight resistance อย่างต่อเนื่อง ร่วมกันกับการทานโปรตีนอย่างเพียงพอ ช่วยเพิ่มความแข็งแรง แล้วก็ทำให้มวลกล้ามเนื้อเนี่ยมาเยอะขึ้น รวมถึงลดมวลไขมันได้อย่างมีนัยสำคัญ นั่นแต่ระยะเวลาในการทานก็คือทานก่อนหรือว่าหลังออกกำลังกายทันทีเนี่ยมันไม่ได้มีผลต่อการเพิ่มของมวลกล้ามเนื้อที่แตกต่างกันเลย สรุปแล้วก็คือไม่ว่าจากงานวิจัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทานก่อนหรือว่าทานหลังเนี่ย คือไม่มีผลกับการสร้างกล้ามเนื้อในการออกกำลังกายเนาะ แต่สิ่งที่สำคัญในการแบบที่จะทำให้กล้ามเนื้อของเรามาเร็ว นั่นก็คือการทานโปรตีนอย่างเพียงพอ ร่วมกันกับการออกกำลังกายแบบเวทเทรนนิ่ง จะทำให้เรามีมวลกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น พอมวลกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นเนี่ย ก็สามารถที่จะลดไขมันได้รวดเร็วนั่นเอง แล้วก็ทำให้เราหุ่นดีขึ้นนะคะ แอนก็ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Plan for Fit นะคะ ที่มอบสาระดีๆให้กับเราเนาะ เข้าสู่การตอบคำถามของเรานะคะ ก็นั่นก็คือไม่ว่าเราจะทาน ก่อนหรือว่าทานหลังเนี่ย ก็คือไม่ไม่ได้มีผลในการสร้างมวลกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น แต่สิ่งที่สำคัญก็คือการทานโปรตีนให้เพียงพอนั่นเอง สำหรับโปรตีนโบต้าพีนะคะ เราแนะนำให้ทานก็คือน้ำหนัก สิบ กิโลกรัมต่อ โปรตีนโบต้าพีหนึ่งแคปซูลนะคะ ดังนั้นถ้าเราหนัก หกสิบ กิโลกรัมก็ทานได้ทั้งหมด หก แคปซูลนะคะ ซึ่งจะเพียงพอในการทานโปรตีนในแต่ละวันนั่นเอง โดยส่วนตัวนะคะ ที่แอนเคยทดลองกับตัวเองเนาะ ที่ ทานก่อนออกกำลังกายแล้วก็หลังออกกำลังกายสิ่งที่แอนเจอก็คือปกติแอนหนักห้าสิบเจ็ดกิโลกรัมแอนทานโปรตีนเนี่ยห้าแคปซูลตอนเช้า ทานครั้งเดียวโดยที่ไม่ได้แบ่งเนี่ยแอนเจอว่า แอนน่ะสามเหงื่อออกเยอะขึ้นแล้วก็รู้สึกสดชื่นในการออกกำลังกายแล้วแอนก็เลยลอง test ว่าเฮ้ยทานสามแคปซูลตอนก่อนออกแล้วก็ทานสองแคปซูลหลังออกกำลังกายสิ่งที่แอนเจอคือแรงแอนตกและแอนรู้สึกไม่สดชื่นในการในการออกกำลังกายแอนก็เลยเป็นส่วนตัวแอนก็เลยจะทานเป็นห้าแคปซูลเลยแอนจะไม่แบ่งแอนจะไม่แบ่งทานเป็นมื้อย่อยๆแต่ว่าอันนี้ก็คือแล้วแต่บุคคลนะคะแต่ว่าส่วนตัวน่ะคือแอนทานประมาณนี้เนาะก็คือทานเทไปที่มื้อเช้าอย่างเดียวก็คือครบเลยแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องลืมหรือว่าทานไม่พอในแต่ละวันนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับนี้นะคะแอนก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้นะคะจะมีประโยชน์กับคนที่กำลังหาคำตอบเกี่ยวกับคำถามนี้อยู่ แล้วก็ถ้าหากใครมีข้อสงสัยหรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมหรือว่าอยากสั่งซื้อสินค้าเนี่ยก็สามารถคลิกมาที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะโดยที่แอนจะทิ้งไว้ทั้งหมดสามช่องทางด้วยกันนั่นก็คือเพจโบต้าพีเคล็ดลับฉบับแม่ลูกสองค่ะ ไลน์ แล้วก็เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หนึ่ง สาม เก้า สี่ เก้า สะดวกช่องทางไหนสามารถทักมาสอบถามได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้แอนขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ